ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาใกล้ๆเที่ยงนะคะ วันนี้มิสเตอร์ได้นัดเอามินิไปเช็คนะคะที่ศูนย์ บี เอ็ม เนื่องจากว่าเราไม่ได้เอาไปเช็คที่ศูนย์มินิเนี่ยหลายปีแล้ว เพราะว่าขับไปไกลมิสเตอร์ไม่อยากไป ว่าจะไปคนเดียวก็ไม่ให้ไปนะคะ ก็เอาเข้าไปที่ศูนย์โตโยต้าแล้ว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหลายครั้งแล้ว มีปัญหาเล็กน้อยคือมีเตือนว่าแบตเตอรี่เนี่ยไม่มีไฟอยู่ตลอดเลย แล้วมันก็ไม่ยอมดับไง พยายามตั้งเองก็ไม่ได้ โตโยต้าทำแล้วก็ไม่ได้ มิสเตอร์ก็เลยบอกว่าอะลองเอาไปเข้าศูนย์ บี เอ็ม ดูซิ จากบ้านเราไป ยี่สิบ นาทีนะคะ มิสเตอร์ล่วงหน้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้โบก็ขับรถเอาโตโยต้าไปรับฮีนะจ๊ะ ไปกันจ้ะ
You have arrived at your destination. The route guidance is now finished.
เรามาถึงแล้วนะทุกคน แต่โบไม่รู้ว่ามิเตอร์อยู่ตรงไหนวะ ตรงนั้นเขามี drive to บี เอ็ม หรือว่าโบ๊ทมาผิดทางหรือเปล่า เดี๋ยวต้องโทรหามิเตอร์ ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะหรือว่าต้องไปเข้าอีกด้านหนึ่งวะ กลับมาแล้วทุกคนว่าตั้งใจจะถ่ายให้ดูว่าเอากุญแจไปหย่อนเอาไว้ในตู้เนี่ย แล้วก็เอารถจอดไว้เนี่ย เป็นยังไง <laughs> เลยไม่ได้ถ่ายเลยนะ อย่างที่ทุกคนเห็นอะตามหามิเตอร์ไม่เจอ ปรากฏว่ามิเตอร์อะเอาไปจอดไว้อีกที่หนึ่งว่าดูในเว็บไซต์ไงก็พยายามดูว่า เอ๊ะ จะไปรับมิเตอร์ได้ตรงไหนอีกไง เพราะว่าโทรหามิเตอร์โทรศัพท์มือถือปิดก็นึกอยู่โทรศัพท์มือถือปิดเนี่ยไม่ห่วงนะ เพราะเดี๋ยวเขาเห็นเขาก็จะเปิดแล้วโทรมาหาโบ๊ทเองอะโบ๊ทอะกลัวว่าเขาอะจะลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านคราวนี้มิเตอร์ขี้หงุดหงิด <laughs> นี่ก็หงุดหงิดนะโบ๊ทก็หาข้อมูลในเว็บไซต์ มีอีกที่อยู่หนึ่งเป็นแผนกขายโบ๊ทก็เลยคิดว่าเออถ้าไม่เจอเขาเดี๋ยวจะขับไปตรงเนี้ยไม่น่าจะไกลกันมากนะแป๊บหนึ่งมิเตอร์ก็โทรมา แล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ย เขาอยู่ตรงเนี้ยทำไมไม่เห็นโบเลยโบก็บอก I ก็อยู่ตรงเนี้ยทำไมไม่เห็น you เลย ตรงไหนมันมีอะไรบ้างเขาบอกว่า มันมีถนนมันมีรั้วมันมีโซ่บอกไม่มีโซ่เลยที่ว่าอยู่ไม่มีโซ่เลย ไม่มีรั้วด้วย เขาก็ถามว่าอ่ะแล้วตรงข้าม you มีอะไรเขาบอกมีร้านนั้นร้านนี้บอกเอ้ยไม่ใช่แล้วงั้นอ่ะเพราะที่ I อยู่มันมีอันนี้นี้มันไม่เหมือนกันไงผมก็เลยบอกว่าเนี่ย I อยู่ที่เลขที่เนี้ย you อยู่ที่เลขที่ไหนเขาบอกไม่ใช่แล้ว I อยู่อีกเลขที่หนึ่ง <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นเขาบอกว่าเขาหย่อนกุญแจไปแล้วบอกไม่เป็นไร ใจเย็นๆเดี๋ยว I ไปรับ you นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันว่าจะทำยังไงนะเพราะวันนี้เป็นวันหยุดวันนี้เป็นวันแรงงานของที่นี่นะคะไม่มีใครทำงานแต่ศูนย์รถเนี่ยมีบริการให้ไป drop กุญแจไงเอากุญแจไปหย่อนใส่กล่องไงพรุ่งนี้คือวันนัดรถของเราคือเจ็ดโมงครึ่งนะคะพวกก็ไปรับมิสเตอร์ถ้าเดินอะแค่ข้ามถนนก็ถึงแล้วแต่ขับรถมันต้องวนอ้อมไปไง <laughs> ก็เห็นมิสเตอร์ก็ยืนอยู่นะ <laughs> พอขึ้นรถมามิสเตอร์บอกว่า I พยายามที่จะข้ามเชือกที่กั้นน่ะแล้วก็พลาดล้ม <laughs> พวกน่าขำ ให้ดูแบบข้อศอกถลอกมือถลอกไงก็ถามบอกว่าแล้วมีคนอยู่ละแวกนั้นไหมเขาบอกไม่มีใครอยู่หรอกแต่ I มั่นใจว่ากล้องวงจรปิดอ่ะคงจับ I ได้แหละ <laughs> ผู้คนคงเห็นกันหมดแล้วพวกเลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอก you ทำให้ผู้คนเขาหัวเราะได้ไม่แน่นะสักวันหนึ่ง you ดูทีวีแล้วอาจจะเห็น you อยู่ในทีวีก็ได้ที่อเมริกาจะมีรายการทีวีหนึ่งอ่ะเอาเหตุการณ์ของคนที่ทำพลาดหรือว่าทำอะไรตลกๆอ่ะเอามาให้ผู้คนดูแล้วขำอ่ะ <laughs> เลยไม่มีอะไรให้ดูเลยนะคะวันนี้ตามที่ตั้งใจไว้ก็มาเล่าขำๆนะคะ <laughs> มิสเตอร์อารมณ์เสียนะคะพรุ่งนี้ก็ให้มิสเตอร์โทรไปที่ บี เอ็ม ว่าได้รับรถเราหรือเปล่ามั่นใจว่าต้องได้แหละเพราะว่าเขาเป็น บี เอ็ม ที่เดียวกันแค่มันเป็นศูนย์ซ่อมกับศูนย์ขายแล้วตรงที่มิสเตอร์ไปจอดอ่ะก็มีเป็นส่วนที่จอดรถเป็นโรงรถด้วยแต่ตรงที่โบ๊ทไปอ่ะเป็นเหมือนโชว์รูมซึ่งก็ไม่มีใครเลยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณที่มาฟังนะสวัสดีค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs>